สวัสดีค่ะ พี่กุ้งมาตามติดเคสรีวิวน้องตูนนะคะ อันนี้คือกดรอบที่2 นะคะ
สอง
ให้น้องพักหน้าไปสักพักหนึ่งนะคะ อันนี้คือหน้าน้อง ถ้าใครไปตามติดรีวิวครั้งแรกนะคะ จะรู้ว่าหน้าน้องรอยดำเยอะมาก ถูกไหมพี่วิ
ใช่เป็นรอยดำแล้วก็ผิวแห้งเป็นรอยแกะเองนะ
ใช่ พี่ตูนรู้สึกเป็นไงบ้างลูก
ดีครับ ดีขึ้นเยอะเลยครับ
ชอบไหม
ชอบครับ
หน้าขาวรอยดำชัด ชัด
แล้วก็สิวเยอะกว่านี้
ก็คือลดลง สิวเยอะกว่านี้นะคะ พี่การ์ดแม่ขอเบาๆหน่อยนะลูกแม่ขอทำงานแป๊บหนึ่งนะคะ เนี่ยค่ะ รอยดำแล้วผิวก็แข็งแรงขึ้นนะคะ เดี๋ยวพี่กุ้งจะทำการเคลียร์ให้ดู อันนี้คือกดรอบที่2เองนะคะ ถ้าใครตามติดคลิปอยู่นะ เล็กมาก พี่โด่งพี่กุ้งขอเสียงเบาๆนิดนึงนะลูกนะ
อืม
ขอบคุณค่ะ
อ๋อสองอันเลย
ถ้าเป็นสิวแบบของน้องตูนอย่างเงี้ยค่ะ เปอร์เซ็นต์การ ดีขึ้นนะคะ ก็จะไว <coughs> ขอประทานโทษค่ะ ถ้าก็จะไวนะคะ แต่ในการไวก็ขึ้นอยู่ที่การใช้ครีมด้วยนะ น้องใช้ครีมสม่ำเสมอนะคะ ล้างหน้าให้สะอาด นางจะไม่ยอมขาดครีมเลย เพราะว่านางอยากหาย พอใช้ครีมได้ถึงนะคะ รอยดำก็จะจางลงไวมาก ลืมให้พี่วิถ่ายรูปก่อนไว้เนาะ
ไม่ใช่ว่าพี่กุ้งอยากขายครีมนะคะแต่ว่าตูนใช้ครีมจริงไหม
จริงครับ
ใช่ค่ะ อันนี้คือเรื่องจริงนะลูก ไม่ใช่ว่าเอะอะก็อยากขาย แต่คือการแนะนำก็คือ มันจะเห็นผลคู่กัน มาร์คสลายพอกเป็นไงพี่ตูน
ดีครับ เย็นสบาย
ชอบมากไหม
ครับ
พอกทุกวันไหม
ทุกวันครับ
ทุกวันหน้าดีขึ้นเลยไหม อันนี้ขนาดว่ายังไม่ได้ให้ครีมกลุ่มขาวเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
ให้ใช้แค่อะโล มาร์คสาหร่าย แล้วก็โฟม แล้วก็ละลายสิว สิวแทบหายเลยอะ บางทีการกดไม่ได้ต้องอยู่ที่ว่าจำนวนมากครั้งนะคะ อยู่ที่การที่เราใช้ครีมแล้วผิวเรารับกับครีม ถ้าผิวเรารับกับครีมนะคะ การกดก็จะได้น้อยลงค่ะ ถ้าเวลากดแต่ละครั้งเราสามารถเอาออกได้เยอะ
หลุมอันนี้น้องเป็นอยู่แล้วนะคะ
ใช่ เดี๋ยวรอตามหลุมได้ เรามีครีมลดหลุมสิวด้วย เงยหน้านะลูก
เจ็บน้อยกว่าทีแรกไหมตูน
จ้ะ เจอกันพรุ่งนี้นะคะ
อืม น้อยกว่าพี่
น้อยกว่า
ของกุ้งกิ้ง600เลยเหรอ
หนึ่งช้อน
สิวพวกนี้คือเป็นพวกไขมันนะคะ ถ้าไม่กดอะ ฝุ่นเนี่ย ถ้าไม่กดก็คือมันจะเกาะกินเนื้อกลายเป็นหลุมสิวได้
เป็นพวกแบคทีเรีย
ใช่ค่ะ ใช่ เนี่ยอันนี้ ถามว่ากดแล้วหายเลยไหมคะ ไม่หายเลยนะคะ พี่กุ้งบอกก่อนนะ มันต้องกดต่อเนื่องนะคะค่ะ แต่ว่ามันไม่ได้จำเป็นต้องทุกอาทิตย์เหมือนที่พี่กุ้งนัดน้องตูนของน้องตูนนี่เป็นเดือนนะคะ พี่กุ้งถึงนัด เพราะว่ามันอยู่ที่ลักษณะของสิว การนัดเคสนะคะไม่ได้ว่าคือต้องทุกอาทิตย์แต่คือต้องอยู่ในรักษาของสิวแต่ถ้าลูกค้าเป็นกลุ่มสิวอุดตันนะคะอุดตันก็คือที่เป็นเยอะๆอุดตันเป็นเม็ดๆพวกนั้นจะนัดทุก1สัปดาห์ แต่ถ้าคือกรณีสิวที่คล้ายแบบนี้ค่ะเป็นสิวที่เป็นพวกไขมันที่แบบฝังอะไรเงี้ยค่ะก็ดูตามผิวก็จะประมาณ1เดือน10วัน1เดือนแล้วแต่กรณีนะคะ เสียงเด็กๆนิดนึงนะคะ อักเสบนิดนึงนะลูกเจ็บหน่อย
ไคลแม็กซ์
เอาไหมอ่ะ
ไม่ตูนใส่หัวนะ
<laughs> มันยังไม่สุดแต่น้องจะเจ็บมากเราไม่เอาหรอกค่ะ น้องไม่อนุญาต กดสองครั้งแล้วได้ขนาดนี้พี่กุ้งว่ามันสุดยอดมากเลยนะตูนเนาะ
ตูนก็จะชอบเจ็บแถวขอบหน้า
อันนี้อีกนิดนึงลูกจะเสร็จแล้วลูก3 เม็ดตูน นะลูกนะ โอเค อีกเม็ดหนึ่ง เดี๋ยวทุกคนต้องเห็นเม็ดนี้ไง โอเค นะคะ หลังจากเคลียร์สิวเสร็จแล้วนะคะเราจะทำการมาร์กนะคะเช็ดทำความสะอาดผิวด้วยน้ำตบผักนะคะเช็ดทำความสะอาดผิวลดการอักเสบของผิวนะคะแล้วก็มาร์กลดแดง มาร์กฆ่าเชื้อค่ะด้วยตัวละลายหัวสิวนะคะตัวนี้ช่วยฆ่าเชื้อสิวลดอักเสบของผิวนะคะมาร์กลดรอยแดงด้วยอะโลเวราเจลเป็นว่านหางจระเข้ลดการแดงของผิวการอักเสบของผิวการแห้งลอกของผิวนะคะสุดท้ายเราจะมาร์กล้างสารพิษผิวด้วยมาร์กสาหร่ายลดสิวเวอร์ชันพี่กุ้งกดสิวกระปุกนี้นะคะตัวนี้ช่วยได้ดีมากนะคะน้องตูนพอกเป็นประจำทุกวันสังเกตจากผิวของตูนได้นะคะจากผิวคล้ำและดำนะคะปรับผิวให้ขาวสว่างขึ้นแล้วก็รอยจางลงนะคะอย่าลืมนะคะพอกมาร์กสาหร่ายเป็นประจำทุกวันแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะบ๊ายบายค่ะ